ข้อความจากผู้บัญชาการแอชทาร์ เชอรัน พี่น้องทั้งหลาย วันนี้เราต้องการแสดงความมุ่งมั่นและการมีส่วนร่วมในกิจกรรมอันยิ่งใหญ่นี้ ซึ่งกำลังเกิดขึ้นบนโลกของคุณ ผ่านช่องทางแห่งแสงสว่างนี้ อย่างที่คุณทราบ เรามาจากกาแล็กซี่หลายแห่งเพื่อเข้าร่วมในการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ อันยิ่งใหญ่ของโลกไกอาและมนุษยชาติทั้งหมดของเธอ ความสนใจของเราคือการช่วยให้คุณเข้าใจถึงความสำคัญของการเชื่อมั่นในตนเอง ไม่ว่าเวลาหรือว่าเหตุการณ์ที่จะมาถึง สิ่งสำคัญก็คือในช่วงเวลาแห่งการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ที่รอคอยมายาวนาน คุณจะได้เพลิดเพลินกับสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้บนโลกใบนี้ ให้คุณดำเนินชีวิตให้น่าอยู่เท่าที่คุณจะทำได้ เราตระหนักดีว่าข้อมูลจำนวนมากที่เคลื่อนผ่านเครือข่าย การเขียนโปรแกรมมากมายที่จิตใจของพวกเขามี เพื่อที่จะจัดการให้ทำให้พวกมันนั้นไม่เสถียร ทำให้พวกเขานั้นสับสน และบางครั้งก็ถึงกับสร้างความรำคาญ เพราะว่าพวกเขาไม่เห็นหรือว่ารับทันทีในผลลัพธ์ แต่จำไว้ว่าพี่น้อง ทุกอย่างนั้นเป็นกระบวนการ ทั้งการทำความสะอาดโลก การฟื้นตัวและการชำระล้าง มนุษยชาติผู้อยู่อาศัย ผู้ที่กำลังดิ้นรนเพื่อที่จะออกจากเมทริกซ์ การควบคุมในเชิงลบ หรือว่าพวกที่ตื่นอยู่ ผู้ที่ยังไม่สามารถจัดการได้ ให้เข้าใจและแยกแยะความจริงทั้งหมดที่กำลังจะปรากฏ เราคือผู้บัญชาการแอทธาและบีอิงหรือสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างทั้งหมด ตระหนักถึงทุกลมหายใจที่หอบและลมหายใจที่เหลืออยู่ เพื่อให้กลุ่มพันธมิตรนั้นถูกรื้อถอนและพังทลาย และเราสามารถควบคุมโลกได้ทั้งหมด กระบวนการนี้ต้องใช้เวลา เนื่องจากไม่เพียงแต่งานที่ทำอยู่ในขณะนี้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงไทม์ไลน์ ความถี่พลังงานและการเขียนโปรแกรมที่ฝังไว้ตั้งแต่เริ่มต้นของมนุษย์อีกด้วย ความไม่สมดุลของเวลาและพื้นที่นั้นถูกปรับ การหมุนของดาวเคราะห์โลก การดัดแปลงของพันธุกรรม ท่ามกลางสิ่งอื่นๆมากมายที่เกิดขึ้นกับมนุษยชาติ และโลกไกอาในช่วงที่พวกเขานั้นดำรงอยู่ เราทุกคนนั้นทำงานกันเป็นทีม เราระดมทุกด้านเพื่อที่จะฟื้นฟูโลก เราต้องการให้คุณก้าวไปข้างหน้า โปรดวางใจคุณว่าคุณนั้นไม่ได้อยู่คนเดียว แผนอันศักดิ์สิทธิ์นั้นกำลังดำเนินการอยู่ ช่องแสงของเรากำลังทำหน้าที่สำคัญในการที่จะแจ้งให้คุณทราบทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกของคุณ มีข้อมูลมากมายที่เคลื่อนผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กและดูเหมือนจะไม่มีผลลัพธ์ แต่มันก็มีแน่นอนพี่น้อง เพราะว่าเร็วๆนี้จะมีโปรโมชั่นเกิดขึ้นและคุณต้องพร้อม จงเชื่อมั่นในตนเองและสนุกกับทุกช่วงเวลา ให้คุณสร้างสรรค์และสร้างวิถีชีวิตใหม่ และการเริ่มต้นใหม่ และสร้างอนาคตใหม่ อย่าหันหลังกลับ แค่คุณไหล และปล่อยให้ตัวเองนั้นถูกนำทางด้วยแสงสว่างและความรัก ความรักและแสงสว่างนั้นอยู่กับคุณ เราคือผู้บัญชาการแอชทาร์ เชอรัน และเรายินดีที่จะส่งข้อความนี้ผ่านช่องทางแห่งแสงนี้ ผ่านแม่เรียนช่องแสงระหว่างสวรรค์และโลก คริสติน่า ปรารา โดย Boos Day